เอาไป ยังคืออย่างแรงๆอยู่แต่กล้องเขาหน่อย
อืม แล้วโทษ
ไปตัวมันเห็นอยู่
หักลงเลยมันเงื่องเพอเวอร์
อืมอืม
เอาไป
เอาแล้ว
รถไก่
อันนี้มืดก็มูกล่องที่มันแข็งอยู่เนาะ
แสงลดลงหลายเด้
แสง
อืม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับ พบปะกันครับทีมงานบุญพารวยคือเก่าเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศช่วงบ่ายๆ แต่เมื่อนี้ฝนตกครับอาจจะมีเสียงรบกวนเนี่ยจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะครับมึงวังนึงนี่ออกไปตามน้องนัดเด็กสัมผัสผีนะครับออกไปวังนึงกับฝนตกห้ามพอดีว่าจะ ไปขอสัมภาษณ์เพิ่นคุณยายเพิ่นฝันดีหลาย อ่าคุณยายเพิ่นฝันดีหลังจากที่หลานได้เลขมา อ่าหลานได้เลขจากผีน้อยมาบอกว่าจันว่าก็เลยฝันดีแห้ง ฝันดีแห้งก็เลยว่าสิไปสัมภาษณ์เพิ่น อ่าว่ามีตัวเลขเปลี่ยนแปลงจังไดบ่น้องนัดอ่าเด็กสัมผัสผีเนี่ย นะครับมาผีมาบอกว่าตัวเลขเปลี่ยนไปคือจังไดในกรณีจังไดว่าสิออกไป สัมภาษณ์แนวทางฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยฝนตกก็เลยได้เข้าบ้านครับ บ้านนี้เข้าว่าบ้าน โชคดีที่นี่ ปู่ไชยวานนะครับ ส่งเลขสามตัวมาให้ครับ อ่าส่ง หลังจากที่ งวดที่แล้วปู่ไชยวานกับเขา บนล่างครับเขาทั้งบนทั้งล่าง นะครับให้ว่าหลายท่านหลายคน ว่าได้เฉียดล้านนะครับได้เป็นล้านก็มีลางคนนะเขาทั้งบนทั้งล่างว่าต้องกลับมันกระจังคักตัวแล้วบัดนี้แอดนี่นี่นี่เลขเพิ่นเอาบัดนี้เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่ครับ เห็นชัดปะ นี่ครับเลขเพิ่นงวดบางหนึ่งแล้วครับเด้อเนี่ย เลขเพิ่นงวดบางหนึ่งมีเท่านี้ในส่วนเลขปู่ไชยวานก็ได้ ไป
เป็นค่ะ
เนาะ
ค่ะ
นี่ครับเลขปู่ไชยวาน เดี๋ยวแอดใหญ่เบิ้งนะครับเด้อเลขปู่ไชยวานงวดที่ผ่านมานะครับอ่าเพิ่นให้นี่ ให้มา แปดจับคู่กับมีหกแปดกับสามแปดกับสามสองเท่านั้นครับ เนี่ย บนก็มีเจ็ดสองสามเจ็ดสอง ห้าหนึ่งสามห้าหนึ่งเท่านั้นว่าเพิ่นบน นี่นี่คืองวดเก่านะครับงวดก่อนแล้ววันนี้งวดนี้ต่องวดเด้อเดี๋ยวเบิ่งเสียวให้เบิ่ง ก่อนสิว่าเบิ่งเลขสามตัวพันสิว่าเอาเป็นจังไดที่ไปที่มาจังไดคือ เว้ามาให้เบิ่งแหน่แอดมาเว้าตั้งแต่ย่ามถือรถมันสิไหวบ่ว่าซั่นเอา นี่ครับ ปู่ไชยวานให้ต่องวดมานะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้าปู่ไชยวานก็ให้มาวิ่งสี่จับคู่นะครับบนมีสี่เก้ากับเก้าสี่ สองหาง นะครับ แต่ว่าบัดนี้ล่างบัดนี้ ล่างเพิ่นให้มาวิ่งสองจับคู่สองเจ็ดกับเจ็ดสองอย่างละหาง อ่าแต่ว่า เมื่อนี้ช่วงบ่ายล่าสุดนี่ก็ได้ตัวเลขสามตัวมาฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี แล้วแต่ว่าอย่าลืมว่างวดบางนึงนี่เลขสามตัวเพิ่นเข้าสองตัวนะบนนะชุดบนแต่ว่าล่างนี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขล่างนะให้สามหางแตกทั้งบนทั้งล่าง เนาะ นี่ครับเสียงฝนสิรบกวนแน่เด้อพ่อพี่น้องครับผม อ่าเอาบัดนี้ก็มาเบิ่ง ล่าสุดนะครับอันนี้เลขสามตัวบัดนี้สิเอาให้เบิ่ง เลขสามตัวปู่ไชยวานครับ ให้มาสามชุด ให้มาสามชุดจะมีเจ็ดเก้าสี่ สามเก้าสี่ ห้าเก้าสี่เอาง่ายๆว่าเลขเก้าสี่ล่ะเพิ่นให้เก้าสี่เลขยังคงที่แต่ว่าสามตัวเพิ่นเติมหลักร้อยเข้ามา อ่าเลขเก้าสี่สี่เก้ายังคงที่ แต่เติมหลักร้อยเข้ามามันจะได้เป็นเลขสามหางโดยเลขหลักร้อยเพิ่นก็มีอยู่เจ็ดสามเก้าห้าเลขหลักร้อยเพิ่นก็ได้เป็นที่มาของเจ็ดเก้าสี่สามเก้าสี่ห้าเก้าสี่ สามหาง เนาะ อ่าบัดนี้ก็แยกออกมาให้เบิ่งอีกที่หนึ่งบัดนี้ ชอบก็จัดขัดกระพานเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อ่า ผู้เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทาง อ่าถือผิดก็อย่าว่ากันเลขมันมีถือมีผิดเป็นธรรมดาครับ นี่ครับ ตั้งตัวหนังสือสีแดงเป็นเป็นชุดต่องวดนะครับ ตัวหนังสือสีน้ำเงินเป็นชุดปัจจุบันเป็นเลขสามตัว แคปจอไว้ครับพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยวฝนยันนี่ก็จะได้ไปติดตาม ให้พ่อพี่น้องได้ต่ออีก อ่าหลังจากที่ น้องนัดเด็กสัมผัสผีนี่ ปล่อยเลขออกมาเม็ดเดียวเนาะเจ็ดเก้า แม่นปะ
ค่ะ
ปล่อยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมา หลายท่านหลายคนก็ได้เลขได้เบอร์ไปแล้วก็เอาไปเสี่ยง ลางคนกับฝันจังหนึ่งผู้หนึ่งกับฝันจังหนึ่งเมื่อนี่สิไปตามรายละเอียดให้ครบนะครับพ่อแม่พี่น้อง อืม เดี๋ยวจะไปตามรายละเอียดว่าอ่าผู้ที่เคยได้น้ำเพิ่นเนี่ย หางวดติดเนี่ยเพิ่นฝันว่าจังได อ่าเพิ่นฝันแล้วไปเพิ่นฝันว่าจังไดแต่ว่าได้ยินข่าวว่าฝันแล้ว อ่าผู้ที่ได้น้ำเพิ่นหางวดเด้ แต่ว่าในส่วนคุณยายเองนี่บอกว่ามีทีเด็ดเลยล่ะ อ่าคุณยายอ่าน้องนัดเด็กสัมผัสผีนี่ครับท่านผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่แอดลงเมื่อวานเนี่ยก็คือสิเห็นว่า อ่าในส่วนของน้องนัดนี่ ในส่วนของเลขน้องนัทนี่โอ้เป็นฟังแล้วขนคิงลุกนะ ครับแต่แอดก็บ่อยากสาธยายหลายเนาะ ว่าหมายก็ให้ฟังเอาจากปากโลดเมื่อนี้สิไปสัมภาษณ์ให้ละเอียดเลยว่าคุณยายที่ไปที่มาจังไดให้คุณยายเว้าสู่ฟัง อ่า คุณยายบอกว่านอนนำกันนี่ลางเที่ยยังเอาไฟฉายลุกขึ้นมาส่องหลานเลยคือย้านว่าซั่น ย้านหลาน เออ อยู่ดีๆแกก็สิเว้าขึ้นมาว่า เห็นผีนั่นเห็นผีนี่เห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้ที่คนที่เสียชีวิตไปแล้วแกแกสิเว้าจั่งซั้นทั้งๆที่แกบ่เคยรู้มาก่อนเด้ ว่าผู้นั้นตายไปหรือบ่ตายของเด็กน้อยหกก็บ่กี่ปีเนาะผู้ตายไปแต่โดนแล้วก็เห็นว่านี่ฮะ จังไดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับในส่วนของตัวเลขปู่ไชยวานก็ได้ เดี๋ยวก็ถ้าตามต่ออ่าน้องนัดเด็กสัมผัสผีเด้อพ่อพี่น้องเด้อ แอดคิดว่างวดนี้นี่ เลขน้องนัดนี่สิสิเข้าอยู่เพราะว่าน้องนัดเว้าไว้ว่า ว่าวางวางใดก็งวดนี้สิให้ดังระเบิดเลย
ให้ดังเลย
งวดนี้สิให้ดังเลย สิให้เด็ดที่สุดสิให้ดังระเบิดเลย
วางซั่นล่ะ
เออซึ่งอ่างวดนี้มันท่วมวันเกิดของเดือนของวันเกิดของน้องนัดพอดี
แม่น
คือวันที่สิบแปด นะแต่ว่าสิบแปดก็อย่าลืมดิบางที่น้องก็อาจสิให้ตัวเลขเป็นวันเกิดเจ้าของก็ได้ เนาะหลังจากที่ให้ตัวเลขก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด อ่าน้องให้เจ็ดเก้าของเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ตัวตรงนะ
ตัวตรง
ตัวตรงคือเก้าเจ็ดนะครับแต่ตัวตัวอ้อมก็คือเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดค่ะแม่น แม่น
อ่าแต่ว่าก็อย่าลืมสิบแปด แปด สิบเอ็ดวันเกิดของน้องครับผม
หลังมันเกิดเพิ่นว่าเพิ่นสิฉลองอย่างใหญ่
ให้เก้าเจ็ดเพิ่นบอกว่า
โอ้
มั่นใจร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นเด้อเพิ่นว่า
มั่นใจเออผมถามอยู่ว่ามามั่นใจซ้ำใดมั่นใจร้อยเต็มร้อยว่าซั่นแกว่า
อืม
หลังวันเกิดสิฉลองบักอย่างไงว่าซั่นเพิ่นวางซั่นเด้แต่ว่าอันนี้ก็เอาคำเว้าเพิ่นมาเว้าเนาะอันนี้ถูกผิดอันนี้เฮาก็สิรู้กันภายในวันที่ นี่ละวันที่สิบหก กันยายนสองห้าหกห้านี่ละวันต่อไปเอา ชัดเจนไปนี่โอเคแล้วเนาะ
ค่ะเอาลงเลยค่ะ
ครบไปครับผม อืมเอาชัดเจนแล้วบัดนี้ข้อยก็ปวดแขนแล้วเนาะ อืมข้อยก็อยากเอาลงแล้วดิมันปวดแขนเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ครับพ่อพี่น้องครับ ถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาทางช่องมีสาระดีๆอยู่ใส่ด้านแนวทางตัวเลขกะอยากไปหามาฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เรื่องถือเรื่องผิดเฮาบ่สนใจข้อสำคัญคือหนึ่งคือเลขน้อยตัว คันตัวเลขน้อยตัวนี่มันการลงทุนนี่มันเข้มข้นมากเลย อ่าถือผิดจะบ่เสียดายถือผิดจะบ่บ่บ่เสียใจดอกเพราะว่ามันเลขน้อยตัวถ้าเลขหลายตัวนี่โอ้ยอุกอังหลาย แม่นๆถือกับว่าใครได้กำไรเป็นกะละครับพ่อพี่น้องเนาะ หากับพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อครับคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้แน่มื้อแลงก็จะเบิ่งอาจารย์สมานทรัพย์เจริญสิฟันธงอ่ามาให้ อ่ารวยไม่เลิก ว่าจังไหนแน่ในส่วนของตัวเลขก็ได้ซึ่งอาจารย์สมานนี่งวดนี้ให้ว่า เป็นที่เด็ดบ่ธรรมดากันในส่วนอาจารย์สมานก็ได้หลายค่ายหลายสำนักที่แอดไปติดตามก็ งวดบางนึงก็หลุดเบิดเนาะครับ เซียนคำนวณทั้งหลายก็ได้หลุดเบิด อ่างวดนี้ก็ค่อยถ้าเบิ่ง ว่าสิเป็นจังได ฮะคลิปนี้ก็สิ นำเสนอซ้ำนี่แหละครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวจังไดคลิปหน้ามีความคืบหน้าจังไดค่อยจะติดตามกันเบิ่งในส่วนหลายๆค่ายหลายๆสำนักแต่ว่าฝนสิเซาง่ายบ่นี่ อ่าคันฝนเซาง่ายก็สิได้ออกไปสัมภาษณ์ คุณยายของน้องนัทเด็กสัมผัสผีนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ผู้ที่เคยถือเลขน้ำน้องนัทห้างวดติดครับพ่อพี่น้องครับอ่ะคลิปนี้ก็หอมปากหอมคอซ้ำนี่แหละครับพ่อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ